ผมว่าใช้คำว่าหนึ่งแต้มใหญ่ได้นะในการที่จะเปิดบ้านเจอ บี ยู ผมว่าทรูเขาก็เป็นทีมทีมหนึ่งที่ศักยภาพตัวผู้เล่นไม่ต้องบอกต่างชาติเขาก็มีคุณภาพแล้วก็ตัวผู้เล่นคนไทยก็แทบจะทีมชาติปัจจุบันอดีตทีมชาติทุกคนผมว่ามันเป็นหนึ่งแต้มที่เราสู้จนวินาทีสุดท้ายจริงๆจะเห็นได้ว่าคนที่ลงไปแล้วก็คนที่ลงไปก่อนหน้านั้นนะครับเขาทำตามแท็กติกวิธีการได้ดีมากๆเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเสียสมาธิในลูกที่เข้าแต่ว่าเราก็กลับมาได้นะครับเราสามารถที่จะไม่ยอมแพ้แล้วก็กลับมาได้ชื่นชมเด็กๆผมว่าเขามุ่งมั่นจริงๆแล้วเขาก็ทำตามวิธีการตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆแล้วก็เรื่องของแฟนบอลผมว่ามีส่วนเยอะมากนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วงท้ายมาแฟนบอลปลุกเร้าได้ได้มันมากๆนะครับแล้วก็สนามนี้ก็ยังมีมนต์ขลังที่เรายังไม่แพ้ใครในบ้านก็อยากให้เก็บ moment แบบนี้ต่อแล้วพวกผมก็จะกลับไปทำงานหนักแล้วก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาดูเยอะๆแบบนี้ในทุกๆเกมที่เล่นในบ้านนะครับอ่าหนึ่งเลยเราก็ต้องชื่นชมปอนธนินด้วยนะครับที่เขา cross ไปตรงนั้นได้ดีแล้วก็เอฟอนุรักษ์มุ่งดีที่มาจากวนมผมว่าอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนโคราชนะลูกยิงเขาผมว่าเทคนิคดีมากนะครับแล้วก็โอ้โหถ้าเป็นต่างชาติยิงผมว่าลูกนี้ระดับโลกนะครับ world class นะครับจังหวะยิงจังหวะเดียวแล้วโดยเฉพาะแผงหลังของเขาที่แข็งแกร่งแล้วก็ประตูทีมชาติไทยอย่างเงี้ยผมว่าเขาทำได้ได้ดีมากๆนะครับกับลูกจังหวะนี้ก็ชื่นชมชื่นชมทุกคนโดยเฉพาะจังหวะที่เรายิงประตูเข้าก็ผมว่ามันก็มีหลายคนที่ทำให้มาสู่ประตูนี้ได้แต่จังหวะจบก็ไม่ชมไม่ได้อะเอฟเขาจบได้ดีมากๆจริงๆไม่ได้อยากจะมายิงท้ายเกมหรืออะไรตลอดเวลาหรอกเพียงแต่ว่าแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าถ้าอยู่ในทีมของผมต้องสู้จนวินาทีสุดท้ายนกหวีดไม่เป่าหมดเวลาไม่ยอมแพ้จะเห็นว่าเรามายิงท้ายๆเกมเพราะว่าเขาไม่ได้ยอมแพ้เวลาที่โดนหนามากกว่าเรื่องของโจทามก็อาจจะเป็นโชคดีมากกว่านะครับที่ที่เราพยายามสู้จนวินาทีสุดท้ายแล้วเราเราโชคเข้าข้างเราผมว่าถ้าเราไม่สร้างโอกาสเราคงยิงท้ายเกมไม่ได้เราพยายามที่จะสร้างโอกาสด้วยนะมันถึงเป็นที่มาของประตูในหลายๆเกมที่เราเจอลำพูนเจออุทัยหรือแม้กระทั่งเกมนี้ก็ดีสถิติก็เป็นเรื่องของที่มันผ่านไปแล้วล่ะผมมองเกมหน้าแล้วเราจะไปเล่นยังไงกับราชบุรีที่เราก็ยังมีตัวผู้เล่นที่ยังติดโทษแบนอยู่ตัวผู้เล่นที่ยังบาดเจ็บอยู่เราจะทำยังไงก็พยายามทำให้ให้ดีที่สุดนะครับสถิติก็เป็นสิ่งที่ผมไปเปิดดูแล้วเขาเขียนขึ้นมานะครับแต่ผมก็ไม่ได้โฟกัสผมโฟกัสแค่เกมต่อเกมมากกว่าว่าเราจะทำอะไรในเกมนี้แล้วเราจะทำอะไรในเกมหน้าแค่นั้นเองก็ขอบคุณสักล้านครั้งแล้วกันนะเพราะว่าจะเห็นได้ว่ามันผมไม่ได้พูดเกินจริงอ่ะจะเห็นได้ว่าลองคิดดูว่าสนามนี้ปราศจากแฟนบอลในช่วงท้ายผมว่ากลับมาในการที่จะตีเสมอ บี ยู หรือตีเสมอหลายๆทีมยากเขาปลุกเร้าเขากระตุ้นเขาผลักดันอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้บรรยากาศมันเด็กฮึกเหิมเป็นที่มาของประตูในหลายๆเกมฉะนั้นก็ขอบคุณแฟนบอลมากๆแล้วก็อยากให้อยู่กับเราในทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเกมเกมในบ้านเกมนอกบ้านไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าทุกคนก็พยายามที่จะทำหน้าที่เต็มที่บอร์ดบริหารนะครับสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่นักฟุตบอลทุกคนพยายามที่จะทำเพื่อมอบความสุขให้กับคนโคราชจริงๆนะครับในทุกๆเกมที่เหลือขอบคุณมากครับ
ของแท้ของแท้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬาของแท้ของแท้ของแท้แมวเก้าชีวิตกลับมาพี่ชิดและแก่เจอฉันแน่โคราชของจริงของแท้ฉันกลับมาแล้วละของแท้ของแท้